เคยไหมที่หัวใจเต้นแรงเมื่อได้เจอใครบางคนแต่กลับเป็นช่วงเวลาที่เราไม่พร้อมเลย หรือบางครั้งที่เราพร้อมที่สุดแต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย บทความนี้บอกว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเจอใครแต่อยู่ที่ว่าเราเจอ เมื่อไหร่ ต่างหากเพราะคนที่ใช่ที่มาในเวลาที่ผิดก็อาจกลายเป็นแค่เรื่องราวสั้นๆในชีวิตแต่ถ้าคนที่ใช่เดินเข้ามาในเวลาที่ใช่ทุกอย่างจะไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกับสายน้ำที่เจอกับทางไหลของมัน สิ่งที่ยากที่สุดคือการรอแต่บทความนี้ย้ำว่าหากคนคนนั้นเป็นของเราจริงๆพวกเขาจะวนกล ฮับมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอบางทีวันนี้ที่คุณยังไม่เจอใครไม่ใช่เพราะโชคชะตาลืมคุณแต่เป็นเพราะจักรวาลกำลังจัดวางทุกอย่างให้ลงตัวพอดีทั้งคุณเขาและเวลาความรักที่ยืนยาวไม่ได้เกิดจากการพยายามยื้อไว้แต่มันเกิดขึ้นจาก จังหวะ ที่พอดีกับหัวใจทั้งสองฝ่ายอย่าโทษโชคชะตาที่ทำให้คุณเจอผิดคนในเวลาที่ผิดแต่จงเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะได้เจอ คนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจะขอบคุณทุกการรอคอยที่ผ่านมา
اقرأ ความรักที่ใช่ Mahimacha ก็ได้มาที่มาเรียกกันเพื่อธรรมชาติในเวลาที่รักคนมาที่รักษามันให้นานที่สุด